แล้วอะไรฮะเดี๋ยวรอก่อนนะฮะ อะไรนะ พึ่งยังรักผมเลยรักจริงหรือเปล่า พี่คิดว่าพึ่งมันรักเราไหม
ใช่พี่โดนต่อยไปแล้วตัว
ใช่เหรอ
ไม่โดนไม่โดนเราหวานไง
นะ เอาละหวาน
เราหวานใช่
พึ่งเลยมาตอมนะ
ใช่ นะ อ๋อในช่วงที่ผมล้มผมเหี่ยวพอดี
เอา
นะครับสนุกไหมครับ แต่ช่วงนี้ก่อนที่เราจะสนุกกันต่อครับเราพักเป็นเพลงช้าซะหน่อย
ใช่
เป็นเพลงช้าก่อนนะ
เรามาเป่าคาถาดีกว่า
เป่าคาถาเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ผมเป่าไปแล้วเพลงอยากตามไปบ้านยังไม่พอ
คาถามหานิยมครับเป่าเลยดีกว่า
โอมจะเป่าคาถามหารวยดลหัวใจคนสวยให้ มาลงเสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเบร ทั้งที่อยู่โรงงาน
โอ้ จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกอง
ครับ
อยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย
ภาวนา ท่องคาถา ทั้งป
ว่าไงีจ๊ะ
พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุน นำใจ ถ้าปองรักใครแล้วก็อย่าให้เบื่อเรา
สุดยอด โอ้ มัวเป่าคาถามา ไร แฟนผมมีรักใหม่ สิ่งสดใส แสนเศร้า มัวลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา
สุดยอด
อย่าไปกลัวเพื่อน เขาไม่กล้าต่อยเราหรอก
เพราะ
เราแข็งแกร่ง
เราแข็งแกร่ง ขอบคุณครับ โอ้ มัวเป่าคาถามหาไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ตอนนี้เป่ากันอุ๊ยตกใจ ไม่คิดว่าจะรักขนาดนี้เนี่ย คนข้างๆบอกโอ้โหกรีดหูจะพังแล้ว เขารักกันไงช่วยกันกรีดช่วยกันกรีดพอเขากรีดปุ๊บแสบหูแล้วกรีดใส่หูเลย
ไม่ได้คิดเรา
ฮะ
ไม่ได้คิดเราใช่ไหม
ทะเลาะกันเองแล้วกรีด
ทะเลาะกันเอง
แหมที่อื่นเขามีแต่เหยียบเท้าทะเลาะที่นี่กรีดใส่กันแล้วทะเลาะ
แม่ คิดใส่กัน
แต่น่ารัก
นะ น่ารัก
นะครับช่วงนี้ครับ
ใช่
เราสองคนอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าจะมีเพลงคู่สนุกสนุกด้วย
ใช่ครับใช่ ใช่ครับนี่พี่ซัน
อ๋อขอบคุณมากครับ
นะฮะเพลงนี้ฮะ
ขอบคุณครับ
พักหายเหนื่อยกับคาถามหานิยมเรียบร้อยแล้วต่อไปเรามาสนุกกันนะครับ
ครับ
รักคุณยิ่งกว่าใคร
สับไปเลยครับ
เต้นพร้อมกันนะ โอ้ย
ขอบคุณครับ ชอบมาก
ขอบคุณครับแม่
ว่าไงร้องได้ฉันร้องได้
รักคุณสิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่ถึงจนหัวใจ ว้าวุ่น
ว่าไง
ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ ใคร
แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่ในหัวใจ ไฟลุกปิดแล้วรีบปิดกลอนแทบไม่เปิดตอนรับใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน ห้องหัวใจ ของคุณมา รักทุกคนเช่นกันครับในวันนี้
รักคุณสิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ เอาผมเป่าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ
ปิดตาคุณได้ก็จะปิดตาเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ ชัดชัด
โอ้
ร้องได้หรือเปล่ารัก
อ่ะ
รัก รัก
รักแต่คุณ
รักคุณหมด
สุดยอด รักคุณสิ่งกว่าใครเอาปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ
สุดยอด
ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ เอาผมเฝ้าบนบานทำบุญ บอกกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณยังไง
อ่ะ สองคน รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร ขอบคุณครับ
รักไหมเรารักไหมวันนี้
รักสิแม่ๆทุกคนรักพวกเราไหมครับ
ดีไม่รักได้ไงแล้ว
นี่
โอ้โห
อะไรนะแม่ ไม่รักไม่มาหรอก
นี่ ใช่ แต่เป็นความรักความเมตตานะครับ
น่ารักมาก นี่เขาเรียกว่า
นี
น้อ่ย
สุดยอดครับสุดยอดมาก
เขาเรียกว่าลมหนาวพัดความรักเข้ามาหาเรา
หวานขนาดนี้ไม่ต้องมีน้ำตาลก็ได้มั้ง นะครับ โอ้ย
อุ้ย
แม่กี้เคลือเลยลูกน้ำขิงพระแก้ว แม่ฝั่งนี้ก็กรี๊ดสะอาดนี่กรี๊ดเคลือเลย น่ารักมากครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณกำลังใจทั้งสองบ้านขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะ ยังไม่ไปยังไม่ไป
ยังไม่ไป
ขอบคุณขอบคุณไง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณก่อน อ่ะน้องลีโอขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อย
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ทุกคนที่มางานลพบุรีทุกคนนะครับผมบ้านน้องเลโอบ้านพี่ซันนะครับนี่มีป้ายไฟด้วยสีสันสวยงามนะวันนี้
ครับ
ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยสำหรับมาลัยที่ให้ผมกับพี่ซันนะฮะ
แล้ว ใช่ ครับแล้วพี่น้องชาวลพบุรีแล้วก็ จังหวัดใกล้เคียงด้วย
ใช่ครับ
ที่มานะครับแล้วก็เวทีเครื่องเสียงแล้วทุกๆท่านเจ้าภาพใจดีด้วย
ใช่ฮะถูกต้อง
ที่เมตตาเราสองคนในค่ายเราเดี๋ยวมีวันที่7ใช่ไหมครับน่าจะใช่ไหม
ใช่วันที่
ไรอันมา
ใช่พี่ชายของผมเองฮะ
ครับไรอันนะครับวันที่7นะครับ
โอ้
อะไรนะฮะ เราก็อยากให้มาอยากมาทุกวันแหละ
ใช่ สามคนที่แจ๋วเลย อย่างนั้นก็บันเทิงอะสิแม่
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพูดขนาดนี้แล้วเราจะนิ่งไม่ได้ครับ
ใช่
เรานิ่งแต่เป็นเพลงเลย
ไปเลยฮะ ถ้าในมีพี่ซันก็3 คนที่แย่งกันนะ ช่วงสุดท้ายกับพวกเราเลยครับสนุกสนานกันให้เต็มที่นะจ๊ะทุกคน
สำหรับบทเพลงสุดท้ายมีแรงเท่าไหร่มาเลยนะจ๊ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยครับค่ำคืนนี้ มา
ฉันรักเธอเฝ้าเพ้อเฝ้าฝันเธอรักฉันเฝ้าฝันเฝ้าเพ้อ ขอเบอร์เธอหน่อยได้ไหมมี ID ไลน์ขอได้ไหมเธอ ดวงจันทร์ไม่รู้เป็นของใครแต่ว่าดวงใจพี่นี่เป็นของเธอ มันเบลอเบลอว่ารักแถบยังไง แบบรักเธอพร้อมกัน
แค่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจอย่าเพิ่ง bye bye ไม่เดินไปจากผม หยุดสักนิดอย่าเพิ่งคิดถึงผมถ้าคุณฟังผมยังไงผมขอขอบเตียงครับเฮ้ขอบตาครับเฮ้ขอบคุณครับเฮ้
ถูกแล้ว
ถูกแล้วก็ถูกโอ้โชว์สเต็ปหน่อย โอ้โห อยู่คนเดียวแล้วมันฟุ้งซ่านมีเธออยู่ข้างๆแล้วมันฟุ้งฟิง พูดไปทำไมทำนี้ ที่พูดจริงๆไม่กลอกลิ้นนะควันตา เวลาไม่เคยคอยใครแต่ว่าหัวใจพี่นี่ยังคอยเธอยังไง มันเบลอเบลอว่ารักแถมอ่ะ แบบว่ารักเธอ ยังไง
แต่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจ อย่าเพิ่ง bye bye แล้วเดินไปจากผมหยุดสักนิดอย่าเพิ่งคิดถึงผมแค่คุณฟังผม
ยังไงครับ
ผมก็ขอบเตียงครับเฮ้ขอบตาครับเฮ้ขอบคุณครับเฮ้
เฮ้ย ถูกแล้ว
หรอ
โอ้โห เอามา ขวาสุดยอดซ้ายยังไงฮะ ลีโอ
แค่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจ อย่าเพิ่ง bye bye แล้วเดินไปจากผมหยุดสักนิดอย่าเพิ่งคิดถึงผมแค่คุณฟังผมก็ขอบเตียงครับเฮ้ขอบตาครับเฮ้ขอบคุณครับ
แค่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจ อย่าเพิ่ง bye bye ได้เดินไปจากผมหยุดสักนิดอย่าเพิ่งคิดถึงผมแค่คุณฟังผม ผมขอเตียงครับเฮ้ขอบตาครับเฮ้ขอบคุณครับเฮ้
ถูกแล้วพี่
อ๋อโอเค
ทำไมฟังผมขอแค่ก่อนครับมาก่อนครับลาก่อนครับ
ถูกแล้ว กว่าจะลาได้หลายลาเหลือเกิน
หลายด่านเหลือเกิน
ขอบคุณทุกคนนะครับกำลังใจนะครับคืนนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณบ้านเราทั้งสองบ้านเลยใช่ไหมฮะ
น่ารักเลยนะ
นะครับครับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์เลยไหมฮะ
ราตรีสวัสดิ์นะฮะ
อะไรนะ
อ้าว
รีบไปไหนแล้วครับ รีบไปไหนใช่ไหมแหมเราบินมาแต่นครขอนอนหน่อยเถอะ นะครับ อะไรนะเมื่อวานนี้อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเรากางเต็นท์นอนตรงกลางพร้อมกันเลยก็ได้
อ่ะ
อะไรนะครับ
โอ้ย
อะไรนะ ไม่เป็นไรแม่อะไรนะจ๊ะง่วงไหมเหรอ ดูตาสิแม่
ดูตาเยิ้มเชียว
นะครับ มีใครขึ้นต่อไหมไม่มีใช่ไหมไม่มีนะครับ อ๋อ แถมเหรอ
แถมสักนิดนึงแถมอีกนิดถามอีกหน่อย
มีเพลงอะไรไหมอาจจะ
มีเพลงอะไรไหม
แถมอีกหนึ่งเพลงนะครับ
วันนี้ตามใจแม่ๆทุกคนเลยนะฮะ มันๆนะฮะมีเพลงอะไรที่ชื่อมันๆนะผมยังไม่เคย สาวบางโพโอ้โหแต่มันโง่จริงๆแถมไปเลย
มาครับ อีกหนึ่งผลงานเพลงเราแถมให้เลย แล้วก็ราตรีสวัสดิ์กับทุกคนเลยนะครับ
ครับ
โอ้ยเรื่องตังค์พี่ไว พี่จะรู้เลยว่าตังค์พี่ออกจากตัวไปได้
ไว
เรื่องตังค์ถ้าหายนี่พี่รู้เลย ข้างซ้ายนี่ตังค์ข้างนี้กระดาษ นี่ไม่ได้ ไม่เลยฮะมาเลยครับ วันนี้ มอไซค์ทำหล่นครับ
เรามาขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านกันนะ
ลีโอโชว์มอไซค์ลีโอหน่อย มอไซค์ โอ้โหมอไซค์คันนี้
แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่นหน้ามนสวยสะดุดตา ป่านชะนีก็ไม่มีใครน่า ตามหาเธอเลยสักคน แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำร่วง พุ่มพวงผิวบางขามอนเจ็บตรงไหนปวดตรงไหนภาคโลกหน้ามนแล้วพี่จะปนยาทายังอ่ะ โอ้ย
ถ้าใครไม่ตามก็โง่เป็นบ้า
เนี่ยมี
แต่ว่าใครไม่ปรารถนา จะรีบคว้าน้องมาเฉยชื่น แฟนของใครมอเตอร์ไซค์คิดสั้น ข้ามวันน้ำท่วมเอาคืน
แวะนะจ๊ะแม่จ๋า
หากวันนี้ถ้าไม่มีจอดยืนข้ามคืนแล้วผมจะตีทะเบียน สอนด้วยเหรอ โอ้โห
ขอบคุณครับ โอ้ยชมงามถ้าใครไม่ตามก็โง่เป็นบ้า
ขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านพร้อมกันครับ
แม้ว่าใครไม่ปรารถนา จะรีบคว้าน้องมาช่วยชื่อ
แฟนของใครมอเตอร์ไซค์คิดสั้น ข้ามวันน้ำท่วมเอาคืน หากวันนี้ถ้าไม่มีโจกยืนข้ามคืนและผมจะตีทะเบียน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ราตรีสวัสดิ์และสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับโชคดีนะครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ